โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม uke-uke กับเกมฟรีฟายกันอีกแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับพี่ขวัญ KNcrazy นะครับผม
วู้ฮู้สวัสดีค่ะ
โอเคฮะเราไม่ได้เล่นเกมฟรีฟายกันมาเป็นอาทิตย์เลยนะครับผมก็บอกเลยว่าแบบฝีมือก็ต้องถดถอยไปธรรมดานะฮะโอเคเรามาลุยกันในโหมดโดดร่มเลยดีกว่านะครับสักสองตาไหม
<laughs>
ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะแต่ขอแบบวอร์มมือสักหน่อยอ่ะกากก็กากก็กากอะช่างมันอ่ะเออจริง
ได้เลยค่ะ
แต่เชื่อเลยว่ามีพี่ขวัญอยู่อ่ะเข้มๆแน่นอน
ใช่เปล่าเข้มปัดดาวคนแรกงี้ฮะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยทำไมชุดเขาเท่จังอะ
เราเท่ก่อนอุ้ย
ดูเป็นเนี่ยเผ่าอียิปต์
อุ้ยเฮ้ยดูปืนดิปืนเท่จัด
ไหน
เขาให้ไม่หยิบฟรีอ่ะ
ขอให้มาลองยิงยังไงวะ
ดูดิดู skin ดู skin อุ้ยยิงอย่างแม่น ทำไมตอนเล่นไม่ยิงอย่างนี้เอ้ย
<laughs>
พอไหมพอไหม
พร้อมค่ะ
ลงไหนดีอะมาเราจะลงเมืองที่เกณฑ์ชอบที่สุดก็คือคาตูลิสติว่าเรารู้
ได้ได้แต่เธอมาแบบสี่คนนะเนี่ยอายมาสี่คน
ใครมาสี่คน
เนี่ย ดูด้านซ้ายสิ
เฮ้ยทำไมมันสี่คนนะ เขาเลือกโหมดผิดเหรอ
น่าจะใช่
ไม่ <laughs> เป็นไรให้เพื่อนเบรกขอปืนเทพๆขอปืนเทพๆมาเฮ้ย
ขอบคุณเทพๆขอชัดกันด้วย
มาถึงเจอลูกซอง มาถึงเจอลูกซองแบบรัวๆเฮ้ยทำไมเพื่อนโหมันลงสองร้อยเมตรอะคนเดียวน่ะ
เพื่อนบอกลงนี้ไม่พอไม่พอฟาร์ม
อย่างโหดเอ้ยตัวนี้มี พี เก้าสิบ ใครอยากใช้ครับ
อยากใช้ครับผมอยากใช้ครับ
ทุกคนมาทิ้งเธอกันหมดแล้วนะ <laughs> มันเสียง
ทำไมอ่ะ
airdrop หรือเปล่ายังไงมัน drop ของลงมาพี่ drop ของจริงด้วยวิลูกซองลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด แล้วก็ เอ็ม พี ห้า ที่เราถนัดเก๋กู้จัดๆเลยครับ
ว้า ว
ไม่ให้ช็อปด้วยมีออฟมีอะไรทุกอย่างเลยอะช็อปได้ตามเต็มที่เลยอะ
เออ
เฮ้ยเพื่อนจริงใครอะ
อุ้ยอุ้ยมีการยิงกัน
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว อยู่ข้างบ้านอยู่ข้างบ้าน ข้างน้ำตาล อยู่ในบ้านแล้วเฮ้ยเขากำลังบวก
ไม่มีเกาะเลย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย ไม่ดาวไวจังอ่ะตายเลยอ่ะ
เพื่อนโดนชาร์จ
ไม่นะเคพึ่งนะระวังนะ เขากำลังไป
เขายิงมันเขายิงมันเจ็บแล้วนี่นี่นี่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงหอดูดาวเนี่ยตรงศพเพื่อนอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่หอดูดาวมันมันเป็นประภาคารนั่นแหละมันอยู่ข้างบนน่ะยิงไม่ได้อ่ะระเบิดมีไหมวะ
อ๋อประภาคารโอเคโอเคโอเค
มันอยู่ข้างบนนั้นเลยอ่ะเอาเพื่อนเพื่อนไม่รู้ชิบหายแล้ว
โดนแน่
โอ้ยมันยิงเราโหแล้วไม่ยิงเพื่อนไอ้บ้าเอ้ย
อุ้ย เขายิงมัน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 มันวางไอ้วอ เธอหลบไว้นะเธอหลบไว้นะเดี๋ยวเพื่อนกำลังขึ้นไปชาร์จเธอเธอหลบไว้หลบไว้เอาไว้
หลบอยู่หลบอยู่อุ้ยตัวนี้
เฮ้ยเราไปคัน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 ไป
มันอยู่ข้างบน
เออเดี๋ยวเขาชุบเผื่อมันลงมา ชุบแล้ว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 ตื่นตื่นตื่น
พันก่อนโอ้
มันอยู่ข้างบนเพื่อนขึ้นไม่ได้เพื่อนเข้าไม่ได้เดี๋ยวเขาไปดูเพื่อนก่อน
เพื่อนก็ยิงไอ้วอลสิวะเพื่อน
<laughs> เดี๋ยวเขาไปดูเพื่อนก่อนเขามี shotgun เขาจะไปชาร์จมัน
หุย
มันเจ็บมากตอนเขายิงมันอ่ะ
มันขึ้นมันลงอ้าวมันลงโดดลงมาตาย
อ้าวเหรอ
ใช่
<laughs> คือมันเจ็บมากอะตอนเขายิงมันอะโอเคมันตายแล้วใช่ไหม
ใช่
เออเพื่อนเองเพื่อนยังไม่รู้เลยเพื่อนยังยิงอยู่เลย <laughs> โอเคปลอดภัยเราปลอดภัยแต่ว่าเสีย
หุย กระสุน sniper
เสียพลทหารไปหนึ่งคน
ใช่แต่ตอนนี้เกาะเราใกล้ๆแตกแล้วด้วยโอ้ my god แล้ว
เขาไม่มีเกาะเลยอ่ะ
เราต้องเข้าวงแล้ว KNcrazy
เฮ้ยข้างในมีคน
ไหนไหน
นี่นี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยอยากวางไอ้วอลอยู่อ่ะ
อุ้ยอุ้ยมันหนีเขา
ใช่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 
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเจ็บจัดๆเลยอะ
ใช่ใช่มันเจ็บแล้วใช่มันเจ็บแล้ว
เจ็บโคตรโคตร
เขากำลังจะตามไปยิงมันเออเออดาวดาวดาว ซ้ำซ้ำเออตายแล้ว
อุ้ยมีคนอยู่ข้างหน้ามีคนอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย
คิดมีไอ้วอลไหมกลางเร็วกลางเร็ว
มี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 
กลางเลยกลางเลย
อากลางแล้ว
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างบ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 นมันวางไอ้วอลมันวางไอ้วอล
กระสุนเขาจะหมดอ่ะ
นี่แน่ศพมันโดนโดนศพโดนศพโดนศพ โอ้ยมีหลายตัวมีหลายตัวเธอเพื่อนมันเพื่อนมัน
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
หลังต้นไม้หลังต้นไม้วิ่งไปแล้วโดนไปสี่สิบนัดเฮ้ยสี่สิบสี่สิบ damage
สี่สิบนัดเลยเหรอสี่สิบนัดเลย
เออสี่สิบนัด
เยอะจัด ยืนกินเห็ดด้วยอย่างโหดโอเคอะไม่มีใครโหดเท่าโอเคแล้ว
เอ้ยเพื่อนเราไปแล้วเพื่อนเราไปแล้วเราต้องไปแล้ว
ใช่เรากำลังตามเพื่อนมา
เพื่อนเราจะไปชาร์จหรือเปล่าเนี่ยตามมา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 
หรือว่าตายแล้ว
ยังยังมันวิ่งมันวิ่งขึ้นไปข้างบน
เนี่ยศพ
อ้าวนี่อีกศพหนึ่งนี่แต่เขาเห็นมันวิ่งขึ้นไปข้างบนคนละตัวกัน
ใช่ปะเนี่ยเขียนมั่วปะเนี่ย
ใช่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 เขาเห็นมันวิ่งขึ้นไปจริงๆนะอันนี้จะเป็นตัวที่เพื่อนยิงตายไง
จริงเหรอ
แต่มันมีอีกตัวนึงเออเดี๋ยวไม่เชื่อใจเขาอ่ะเดี๋ยวก็ตายหรอก
ถ้านั่นมันมันวิ่งไปไหนอะ
ไม่รู้แต่มันวิ่งขึ้นมาตรงนี้แหละเก็บเห็ดก่อน
เดี๋ยวก็ตายอ่ะกินผิด <laughs> เฮ้ยเจอแล้ว
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ทำไมเขาเก็บกล้องนี้มาวะเนี่ย ใช้ยากจัดทิ้งไป
อยู่ไหนอยู่หลังไอวอลเนี่ยเหรอ
ใช่
อ้าวมันกลายเป็นศพไปแล้วเพื่อนยิงไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยตรงนู้นมีตรงเพื่อนมี
แต่เพื่อนไปเจอคนอีกเออ เห็นแล้ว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 
เขายิงจากไกลๆ
อุ้ยเพื่อนดาว
เฮ้ยเพื่อนล้ม เพื่อนล้มเพื่อนล้ม ตัวนี้มี airdrop ด้วย
กำลังกำลังกำลังวิ่งไป เพื่อนโดนซ้ำ เขายิงมันเขายิงมันเขายิงมันเจ็บ
เขากำลังไปช่วย
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังเสาสัญญาณข้างหลังข้างหลัง
ได้ได้ได้เดี๋ยวลงไป
เห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว เห็นมาแล้วเห็นมาแล้วโอ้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 เขายิงดุจัดยิงดุมากเออเขาดาวเธอมันสนใจเขาอยู่เธอระวังนะเธอระวังนะมันหลบอยู่มุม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 
มันยิงไม่ได้อ่ะ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เธอระวังนะมุมนี้มุมนี้เออเออ เยี่ยม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกตัวมาอีกตัวเฉย
โอ้ยยิงไม่ทันน่ะไอ้ยิงโดนแล้วแต่มันไม่ตายโอ้โห
ใช
เลือดหาย่ไปแค่ครึ่งเดียวเองอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยตอนนี้มันว่ะ
มันจริงครับผมแต้มเขาลงอ่ะ
damage เราเยอะสุดอะ damage เราพันหนึ่งอะดูดิ
แต้มเขาลงอ่ะไหน damage เขาสี่ร้อยเองอ่ะ <laughs> คุณพี่พีครับโดดไหนครับ
ผมเป็นหัวหน้าเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมจะพาทุกคนไปลุยโรงงานไอ้โพชินกเทนนะฮะ
จัดไปครับ
มาครับผมเรามีเพื่อนแบกไม่ต้องกลัว
จัดไปครับ
ไปนะโดดวู้ฮู้
หนูแน่ๆเลยครับ
อุ้ยมีมีคน้ลงมีคนลงแพ้ไม่เป็นไร
อุ ย มีคนลงหนึ่งตรี
อย่างน้อยเราก็ได้นัวเราก็ได้นัว
มีคนลงหนึ่งตรี
เขาลงมุมมุมนู้นเราลงมุมนี้กัน อุ้ยเขาเห็นมันอยู่ลงรถ
ไปครับไปนัวครับไปนัวครับ
ยิงได้สองนัดอ่ะ
ไปนัวครับไปนัวครับ
<laughs> ผมเดินตามเพื่อนแล้วกัน
โอเค
วิเซอร์เกาะเยี่ยมยอด
โอ้ยยังไม่มีเชือกเกาะเลยยาก็ไม่มี
อยู่กับเพื่อนปลอดภัย อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ใกล้เราเลยนี่หว่า
ใช่อยู่ตรงเธอสามตัวเลยอ่ะ
Oh my gosh
อยู่หลังบ้านอ่ะ
โอเคโอเคโอเคหลังบ้านเฮ้ยเฮ้ยมีตัวอยู่ด้านขวา
เธอยิงตรงเพื่อนก่อนดิไปยิงอะไรตรงนู้น
เรายิงอยู่ยิงไม่โดนเลย ไอ้ ไอ้โอ้มันเอาปืนยิงเขาอ่ะ
เอาเลยบวกเลยบวกเลย
บวกแล้วตายแล้วระวังข้างหน้าเธอน่ะมันจะชุบเพื่อนมันน่ะเออ
เอ้ย
ระวังระวังระวังมีมีขวาอีกตัวหนึ่งนะ
ตายไปไซพวกเว ขวาไกลใช่ปะล่ะไม่เป็นไรหรอก
ใช่แล้วทำไมเขาตายคนเดียว <laughs>
มันหนีไปแล้วแน่เลยไม่น่าสู้อ่ะสามหนึ่งอ่ะล่าสุดคือมันอยู่ตรงนี้มันขึ้นสลิงหนีไปแล้วหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะแต่เหมือนมันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ อยู่อ่ะนั่นน่ะข้างบนเมื่อกี้สลิงนั่นไงเดินอยู่
ไหน เฮ้ย
อุ้ยเธอระวังมันยิงแม่นมันต้องหลบเลือดเธอไม่ไหว
เฮ้ยแต่ผมก็ยิงโดนมันอยู่ผมก็ยิงโดนมันอยู่อยู่หลังหินปะครับ
น่าจะอยู่หลังหิน
เฮ้ยเห็นแล้วแหละ
นั่นๆๆอยู่หลังหิน
ไปไล่ล่าเพื่อน
อุ้ยมีอีกตัวหนึ่งเธอเห็นไหมอีกที่หนึ่ง
เอ้ยเปิดไปให้มันยิงเปิดให้มันยิงเปิดให้มันยิง
อีกที่หนึ่งมา โอ้โห ไปให้มันยิงไปให้มันยิงไปให้มันยิงมันจะเห็นหมาเธอแน่ๆเลย
เดี๋ยวมาคนละตี้กันวะ เฮ้ยเขายิงล้ม
อ้าวแต่อันนี่วางไอ้บอยอยู่นะตอนที่เธอยิงอะ นั่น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 มันจะชุบเพื่อนมาดิ
ใช่ใช่ โอ้ยกระสุนจะหมด
โอ้โห เพื่อนเรานี่รัวยิงแบบรัวมาก เอ้ยรอเน้นๆรอเน้นๆรอเน้น
กระสุนผมจะหมดอะครับอ้าวเพื่อนล้ม
ๆเพื่อนนนยิงดาว
ผมยิงไม่ได้ครับผมไม่มีมุมยิงเลยครับผมว่าผมต้องไปว่ะผมว่าผมต้องไปแล้วว่ะ เฮ้ย
ระวังอุ้ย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 
เฮ้ย เสียงใครวะเสียงเพื่อน
เพื่อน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 
ผมกระสุนหมดครับเพื่อนเพนก่อนเพื่อนเฮ้ยมันมันประชิดเพื่อนแล้ว
<chuckles>
ชิบหาย
ว่ามันมาไวจังอ่ะ
ที่เหลืออีกที่หนึ่งวะ
เอ้ยนั่นไงอีกตี้
โอ้ my god
คุณอืมเกือบ เพื่อนมันมาคุณต้องซ้ำมันแล้ว
<laughs>
<laughs>
กระสุนผมไม่มีอ่ะไม่ตาย
สรุปมันตายไหมน่ะ <laughs> คุณไม่เหลือกระสุนสักนัดเลยเหรอ <laughs>
<laughs> เฮ้ยแต่มันอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็ไว้ได้เป็นเท่านี้ครับเหมือนมาโชว์กากอะแต่ก็มันดีนะผมชอบนะโอเคเดี๋ยวไว้ไปฟื้นฝีมือสักนิดนึงนะครับเพราะว่า Lucky Block Weekly น่าจะห่างหายไปอีกสักพักหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็อาจจะได้มารื้อฟื้นฝีมือกันนะฮะโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมากๆเลยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย